สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม กลักไม้ขีดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2541นะครับผม รุ่นสร้างพระตำหนักร.9ปากพนังนะครับหรือมีชื่อหนึ่งนะครับที่ภาษาเซียนพระหลวงปู่ทวดนะครับเรียกกันนะครับก็คือรุ่นสร้างบ้านให้พ่อนะครับผม องค์นี้ก็ใหญ่เลยนะครับผมเป็นพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ องค์ ค่อนข้างเขื่องเลยนะครับ นี่ผมเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผม จะเห็นว่าพระนี่ใหญ่มากนะครับมีขนาดใหญ่ฝ่าพระสมเด็จเยอะเลยนะครับ พิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับผม พระองค์นี้นะครับออกที่วัดช้างให้โดยตรง ในปีพ.ศ. 2541 นะครับ พิมพ์พระนะครับผมพิมพ์พระเนี่ย ถอดพิมพ์มาจากกลักไม้ขีด เนื้อว่านรุ่นแรกปีพ.ศ. 2497 วัดช้างให้นะครับ พิมพ์พระจะเป็นพิมพ์เดียว กับปี 97 เลยนะครับผมแบบเดียวกันเลยนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมหลังสถูปนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ รุ่นแรกปี 97 ราคาเป็นล้านนะครับผม เราก็มาใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับเพราะว่าออกวัดช้างให้โดยตรงเหมือนกันนะครับ นี่เป็นพระเนื้อว่านนะครับ พิมพ์กลักไม้ขีด เนื้อว่านนี่ก็แห้งกิ๊กเลยนะครับ อันนี้ผมไปเลี่ยมมาให้นะครับ ใสเลยนะครับสวยใส พร้อมใช้งานนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยม รุ่นสร้างบ้านให้พ่อร.9ปากพนังนะครับ นี่พิมพ์พระนะครับเขาจะเป็นหลวงปู่ทวดอยู่ในซุ้มนะครับ ซุ้มตรงนี้จะเป็นลึกๆเลยนะครับผมนี่เป็นฐานบัวนะครับ แบบเดียวกับปี 97 เลยนะครับผม อันนี้จะลึกนะครับ ลึก เพราะว่าผานี่หนาหนาตึบเลยนะครับ มีมวลสารให้ส่องนะครับ ได้ไปเนี่ยส่องเพลินเลยนะครับองค์นี้เนี่ยลึกนะครับพาลึก กักไม้ขีดเนี่ยก็ มาจากคำว่ากล่องไม้ขีดเนี่ยแหละครับผมเพราะว่ามีขนาดเนี่ยเท่ากันเลยนะครับผม สวยนะครับ เนื้อแห้งกิ๊กเลย นี่เป็นพิมพ์กรรมการ ของรุ่นนี้นะครับผม เนื้อว่านองค์นี้สวย เลี่ยมมาใสๆเลยนะครับ หลังสถูปนะครับอันนี้เป็นสถูปหลวงปู่ทวดนะครับนี่ พระเนี่ยเนื้อว่านแห้งจัดเลยนะครับมีแร่นะครับโรยแร่ นะครับ มีโค้ดอันนี้เป็นโค้ดทองเหลืองนะครับผม โค้ดทองเหลือง เป็นเลข9ไทยนะครับ จะได้แยกรุ่นง่ายนะครับเขาก็ทำมาดีนะครับจะได้รู้นะครับว่า ไม่ใช่พระปี97เพราะว่าถ้าเป็นตีว่าเป็นปี97เนี่ยเก๊เลยนะครับ เพราะว่าเนื้อไม่ถึงนะครับผม อันนี้คือวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2541นะครับ รุ่นสร้างพระตำหนักร.9ปากพนังมีโค้ดเลข9ไทย แบบนี้จบนะครับง่าย นี่นะครับชัดเจน เนื้อสวยนะครับองค์นี้ ข้างๆนี่มีเนื้อปิ้นนะครับตอนกดพิมพ์เต็มเลยนะครับผม เหลี่ยมชัดเจน สถูปสวยนะครับ ด้านหลังนี่เรียกได้ว่าโอเคนะครับผมชัดเจน องค์นี้มันต้องเช่าตัวจริงไปส่องนะครับ ด้านหลังด้านหน้า จมูกติดปากติดนะครับ มือเนี่ยเจ้าของเก่าเขาจับไปโดนนะครับ อันเนี้ยพอพระแห้งๆเนี่ย พอมือเรามันๆเนี่ยจับไปโดนนิดนึงเนี่ยผิวเนี่ยต้องรออีกพักใหญ่เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับผม กลักไม้ขีด ถ้าท่านใดหาอยู่นะครับท่านใดหาอยู่นี่ เพราะว่า ผมได้ลงแต่พิมพ์กรรมการที่เป็นหลังเงินไปนะครับอันนั้นก็จะ10,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นโค้ดทองเหลืองนะครับผมราคาเนี่ยก็จะถูกลงมาเยอะเลยนะครับผม ถ้าท่านใดหาอยู่องค์นี้นะครับเดี๋ยวฟังราคากันนะครับแค่หลักพันนะครับผม แล้วก็พิธีปลุกเสกเนี่ยดีถือว่าดีมากนะครับเพราะว่า ปลุกเสกถึง2วาระนะครับปลุกเสกวาระแรกที่วัดช้างให้ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีมีเกจิคณาจารย์นะครับ แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับเพราะว่า เป็นพระเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9นะครับวาระที่2นะครับ วาระที่2เนี่ย มาปลุกเสกที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือว่า วัดพระแก้วนะครับผมโดยมีสมเด็จเกี่ยววัดสะเกษ เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์นะครับแล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสเนี่ยคือท่านสวัสดิ์โชติพานิชนะครับ แล้วก็พูดได้เลยนะครับว่าถ้าไม่เกี่ยวกับงานพิธีในหลวงของรัชกาลที่9นะครับไม่มีทางได้มาปลุกเสกที่วัดพระแก้วอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับทั้ง2พิธีนะครับผม แล้วก็นี้เป็นพิมพ์กรรมการด้วยนะครับกักไม้ขีดนะครับ นี่นะครับ กักไม้ขีดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2541 อายุพระนี่ก็25 ปีพอดีนะครับสำหรับปีนี้ผมว่าพระแบบนี้เก็บได้แขวนได้สบายใจนะครับแบบสนิทใจนะครับผม ถ้าท่านใดนับถือหลวงปู่ทวดก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นยุคกลางนะครับยุคของอาจารย์นองนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมเปิดนะครับราคาองค์นี้นะครับไว้ที่ 6,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ